อ้าวสวัสดีครับนี่วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชมาอยู่กับพี่เจ้าของมาอยู่ในบ้านนี่ บ้านเขาเรียกว่าทรงไทยประยุกต์ละกันสวยๆเลยในพื้นที่ เอ้ยเดี๋ยวค่อยบอกดีกว่าในพื้นที่เท่าไหร่อำเภออะไรจังหวัดอะไรเบอร์พี่เขาเบอร์อะไรเดี๋ยวค่อยบอกดีกว่าเราไปคุยกับพี่เขาก่อนดีกว่าตามมาครับ โอ้บรรยากาศสวยๆเลยมาวันนี้ฝนไม่ตกนะครับอ่าไปเราไปคุยกับคุณพี่เจ้าของกันนี่พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ชื่อออนค่ะ
อ๋อพี่ออนนะครับ
ค่ะ
พี่ออนตรงนี้วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่ครับ
อยู่ที่เอ่อตำบลพรหมนิมิตรนะคะ
ครับ
ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่หกอะค่ะ
โอ้ใบใบหวยหรือเปล่าพี่ สี่สิบเอ็ดหมู่หก
ค่ะ
ตำบลพรหมนิมิตร
ค่ะ
อำเภออะไรพี่
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ
อ๋อวันนี้เรามาเที่ยวกันถึงนี่เลยอันนี้บ้านพี่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อวันนี้คือบ้านที่เราจะขายแล้วเราก็จะพาเที่ยวใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
พื้นที่เท่าไหร่ครับพี่ครับ
สิบห้าไร่สองงานค่ะ
สิบห้าไร่สองงาน
ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปขออนุญาตได้ไหมพี่อย่าว่าผมนะบางทีผมอาจจะซอกแซกซอกแซกเพื่อให้ประโยชน์กับคนดูนะพี่เนาะ
ค่ะ ได้จ้า
เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปดูบนบ้านได้ไหม
ได้จ้ะ
ไปตอนท้ายพี่เดี๋ยวค่อยไปดูตอนท้าย
อ๋อ จ้ะ
เมื่อกี้พี่ออนเดี๋ยวพาเดินเดินดูรอบๆหน่อยดิพี่
ได้ค่ะ
ไปถนนก่อนได้ไหมพี่นะ
ได้จ้ะ
อ่ะพี่ออนบอกว่าอยู่ที่ตำบลพรหมนิมิตรอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ
มันห่างจากกรุงเทพไกลไหมครับพี่
ร้อยกว่าโลค่ะ
ร้อยสักร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบได้ไหม
ถ้าถ้าถ้าวิ่งจากตรงนี้ไปจุดนี้ไปถึงเอ่อตลาดไทยแถวตลาดไทยหรือเข้าไปรังสิตก็ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบโลค่ะ
ประมาณนั้นนะพี่นะ
ค่ะ
เฮ้ยพี่นิดนึงผมลืมถามบ้านพี่นี่ไม้ทั้งหลังเลยใช่ไหมครับ
ไม้ทั้งหลังค่ะ
ไม้อะไรบ้างพี่
ไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่าอะไรแบบนี้ค่ะ
เสาไม้ไหมพี่
ไม้ค่ะ
เสาไม้ลูกกรงไม้พื้นไม้
ทุกอย่างไม้หมดค่ะไม้ค่ะ
ฝาไม้ แล้วก็ฝ้าก็ไม้
ค่ะ
อ่าอ่ะพี่ครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในการพูดของผมเนี่ยถ้าเกิดผมพูดแทรกในการทำคลิปผมเนี่ยผมขอประทานอภัยนะพี่นะบางทีผมไม่ได้ยิน
ไม่เป็นไรจ้ะ
หันหลังให้กันแล้วก็บางคำถามถ้าผมถามลาบๆละล้วงผมขออนุญาตพี่ตอนแรกเลยเนาะพี่เนาะ
จ้า
เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ผู้ที่เขาได้รับฟังอ่ะพี่
ค่ะ
สิบห้าไร่นี่มันหนึ่งโฉนดใช่ไหมพี่
สองค่ะ
อ้าวสองโฉนดเหรอพี่
จ้ะถือสองโฉนดค่ะ
โฉนดคู่แดงทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
คุณแดงทั้งคู่ค่ะ
สองโฉนดนี้มันโฉนดละกี่ไร่
เอ่อแปลงนี้สิบไร่สองงานค่ะ อีกแปลงหนึ่งห้าไร่พอดีค่ะ
ก็สิบห้าไร่ครึ่ง
สิบห้าไร่ครึ่งค่ะ
สิบห้าไร่ครึ่งอ๋อโอ้แถวนี้บ้านคนเยอะใช่ไหมพี่
ถามว่าบ้านคนเยอะไหมก็เป็นหมู่บ้านนะคะ ตรงนั้นเป็นหมู่บ้าน
บ้านเยอะนะพี่นะ
ใช่ค่ะ เป็นวัดค่ะ เป็นวัดแล้วก็เลยตรงวัดนั่นก็คือหมู่บ้านค่ะ
วัดอะไรครับพี่ครับ
วัด วัดคีรีโชติการามค่ะ
วัดคีรีโชติการาม
ค่ะ
ห่างจากนี่ไกลไหมพี่
ไม่ไกลค่ะ
สักกี่โล
อืม ไม่ถึงกิโลมั้งคะเนี่ย ตรงนี้เองค่ะ
แสดงว่าอย่างนั้นเขาจับพิกัดได้คนอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่ผมขับเข้ามานี่บ้านคนเยอะไปพี่เดินเลยไปดูกันครับในพื้นที่ของพี่นี่ปลูกอะไรบ้างครับต้นไม้เต็มเลยเนี่ย
อันนี้เป็นมะขามเทศค่ะ
มะขามเทศ
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรพี่
ก็ข้างหลังเป็นข้าวโพดค่ะ
อ๋อเป็นข้าวโพดมีมะขามเทศปลูกข้าวโพดนี่ประมาณกี่ไร่ครับพี่
ค่ะ สิบไร่ค่ะ
ปลูกข้าวโพดสิบไร่แสดงว่าที่เหลือเป็นบ้านกับสวนมะขามเทศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มะขามเทศนี่พันเขาเรียกว่าพันมันหรือเปล่าพี่
ชมพูสุพรรณค่ะ
ชมพูสุพรรณอ๋อ
ค่ะ
มีประมาณกี่ต้นครับมะขามเทศเนี่ย
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบต้น
ค่ะ
เก็บรายได้ได้เยอะไหมพี่
อืม เมื่อก่อนที่รื้อออกนะคะ ก่อนที่ยังไม่ได้รื้อออกตรงนี้ค่ะปีหนึ่งก็ได้เกือบสี่แสนนะคะ
ครับ มะขามเทศเนี่ยนะพี่นะ
ใช่ค่ะปลูกหมดเลยค่ะ
โอ้โห
เกือบสามร้อยต้นนะคะ
ครับพี่ก็ในระหว่างที่คุยกันไปเนี่ยเดี๋ยวราคาเดี๋ยวค่อยคุยเบอร์พี่เดี๋ยวค่อยขอนะครับ
ค่ะ
ผมถามพี่นิดนึงว่าของพี่ออนเนี่ยสิบห้าไร่ครึ่งเนี่ยที่พี่มาตรงเนี้ยเป็นที่มรดกหรือพี่มาซื้อไว้
มาซื้อไว้ค่ะ
นานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะ สิบกว่าปีค่ะ
เมื่อก่อนพี่มาซื้อนี่มันเป็นอะไรพื้นที่
เป็นพื้นที่ไร่ธรรมดาค่ะ
พี่อย่าบอกนะว่าพี่ออนเนี่ยมาปลูกต้นมะขามเทศกันเอง
ค่ะ
มาปลูกบ้านเองหมดเลย
ทุกอย่างทำเองหมดเลยค่ะ
อ๋อเอาแล้วพี่พี่เป็นคนแถวนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ไหนพี่
เป็นคนต่างจังหวัดค่ะ
พี่อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
แล้วพี่มาซื้อไว้ที่นี่
มาซื้อไว้ที่นี่ค่ะ
อ๋อผมผมขออนุญาตถามอีกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยว ถามพื้นที่ก่อนพี่
ค่ะ
ออกไปนี่มันเป็นถนนไอ้นี่ใช่ไหม
ค่ะ ถนนปูนในหมู่บ้านค่ะ
ถนน ถนนในหมู่บ้าน
ค่ะ
มันลงจากเส้นตากคือผมจับพิกัดมาผมมาจากสิงห์บุรีอะพี่จากสิงห์บุรีประมาณสักสิบกว่ากิโลเอง
ค่ะ
มันลงจากเส้นหนึ่งหนึ่งป่ะพี่เขาเรียกหมายเลขหนึ่งหนึ่งป่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดลงมาประมาณสักกี่โลพี่
จากสี่แยก จากจากสี่แยกเข้ามาก็อยู่ประมาณสองกิโล
สองกิโล
ประมาณสองกิโลไม่ถึงดีค่ะ
เขาเส้นแล้วเขาเรียกเส้นอะไรพี่
เออ
มันไปตากฟ้า
อินบุรีตากฟ้าค่ะ
อินบุรีตากฟ้านะพี่นะอืมแสดงว่าไม่ไกลจากชุมชนแล้วก็โรงพยาบาลนี่ไกลไหมพี่
ค่ะ ค่ะ ไม่ไกลค่ะ โรงพยาบาลอยู่ในตลาดค่ะ
โรงพยาบาลอะไรฮะ
โรงพยาบาล เมื่อก่อนเป็นโรงพยาบาลหมอนึกอะคะ แต่ตอนนี้เป็นแค่เอ่อสถานพยพยาบาลนะคะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นถ้าอยากเข้าโรงพยาบาลใหญ่จะไปหาหมอก็คือไปโรงพยาบาลตาคลีเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
กี่กิโลพี่จากนี้ไปที่อำเภอ
อืม จากนี่ไปอำเภอตาคลีก็ประมาณ ไม่น่าจะถึงสิบกิโลนะคะ
ไม่ถึงนะฮะอ่า
ไม่ถึงค่ะ
อ่ะนี่นี่คือถนนหน้าหมู่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่เข้ามาไม่ไกลมากใช่ไหมพี่
ไม่ไกลค่ะ
ที่ถามเมื่อกี้คำถามบางคำถามผมอาจจะถามซ้ำนะพี่นะ
ค่ะ
ก็คือขออนุญาตนิดนึงคือบางทีผมตั้งใจถามเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันกระชับขึ้น
ค่ะ
อ๋อที่พี่บอกเมื่อกี้นะ
ค่ะ
สี่สิบเอ็ดหมู่หกตำบลพรหมนิมิตรอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์บ้านสราวุธเพิ่มทรัพย์นะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
เขตเราอยู่ตรงตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
นี่จากรั้วตรงนี้เลย
ค่ะ
อ่าแล้วก็ตรงไปไหนถึงไหนพี่
ตรงไปนู่นเลยค่ะ
พี่พี่ออนเดินนิดนึงเอาข้างหน้านิดนึงครับพี่
ได้ค่ะ
ข้างในนี่ผมเห็นมีบ่อน้ำด้วยเหรอพี่
เดินข้างในได้เลยค่ะ ถ้างั้น
เดี๋ยวนะข้างนอกนี่ถ้ามองไปเขตถนนแล้วอยู่ตรงไหนพี่
นู่นเลยค่ะ สุดนู่นเลยค่ะ
ตรงประมาณสักพุ่มไม้ใหญ่ๆนู้นเลยนะ
พุ่มไม้ใหญ่เลยค่ะสุด
ก็เป็นร้อยเมตรเหมือนกันนะพี่นะอ่าไปเดี๋ยว
เกินร้อยเมตรค่ะ
พี่พี่ออนพาเดินสวนสักนิดนึง
ค่ะ
เออผมถามนิดนึงเมื่อกี้ผมถามไปแล้วว่าเออพี่ไม่ใช่คนในพื้นที่พี่อยู่ต่างจังหวัดแล้วพี่มาซื้อไว้
ค่ะ
ถามแบบถ้าขออนุญาตนะพี่นะถ้าถามแล้วไปแทงใจนะนะพี่นะ
ค่ะ
พี่ขายทำไมครับ
ก็ เป็นหนี้อะค่ะ
ขายเพราะเป็นหนี้ด้วย
เอาจริงแล้วเป็นหนี้ด้วยอะค่ะ เพราะว่าเคยขาดทุนในการเกษตรเรื่องอ้อยมาค่ะแล้วก็ไป
พี่พี่ พี่พี่ออนเดินอ่า
เอ่อ ขาดทุนเรื่องรถตู้มาด้วยอะค่ะ ด้วย
เป็นเป็นหนี้เพราะว่าทำอ้อยเหรอพี่มัน
ค่ะทำอ้อยค่ะ
มันเป็นหนี้ยังไงอะขออนุญาตล้วงนิดนึงฮะล้วงลูกนิดนึง
ก็ราคาตกอะค่ะ
ราคาตกอ๋อโอเคแค่นั้นเอง
ค่ะ ราคาตกหลายปีมากอะค่ะ
คือมันตกสะสม
ตกสะสมอะค่ะ
ครับแล้วก็อะไรนะรถอะไรนะเมื่อกี้พี่พูดไปแวบ
แล้วก็ไปขาดทุนรถตู้มาด้วยอะค่ะ
ขาดทุนยังไงพี่
ก็พอโควิดระบาดหลายๆรอบเข้า พอรอบที่สามก็เลยรถก็โดนยึดอะค่ะ
พี่มีรถวิ่งอยู่หลายคัน
มีอยู่สองคันนะคะ
แล้วโดนยึดหมดเลย
เอ่อ โดนยึดคันหนึ่ง แล้วก็ไปถ่ายออกมาได้ เอาคนซื้อไปถ่ายออกมาได้ ก็คือขายเขาไปสองคันเลยอะค่ะ
ก็เลยเป็นหนี้
ก็ ก็เป็น
เอาแล้วพี่ขายแล้วผมเคยคุยกับพี่นอกรอบอีกนิดนึงคือพี่ขายแล้วก็คือกะว่าเอาเงินเนี่ยไปใช้หนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่กับลูก
ใช่ค่ะ
ครับก็คือเหตุผลนั่นหลักๆเลย
ค่ะ
นะครับอ๋อไปอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ครับโอ้ เครียดไหมพี่เป็นหนี้นี่ <laughs> พอสมควรนะพี่นะ
เครียดค่ะ ค่ะ พอสมควรค่ะ
ใครไม่เป็นก็คงไม่รู้หรอกว่าเออมันมีเหตุและมีผลพี่มีบ้านสวยขนาดนี้แล้วจะเป็นต้องขายนี่มันก็ไม่ธรรมดานะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่มีบ่อด้วยใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะ
สุดเขตเราคือเลยบ่อไปอีก
สุดเขตบ่อพอดีอะค่ะ สุดเขตบ่อเลยอะค่ะ ที่ทิวทิวต้นไม้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพาเดินทางนู้นอีกนิดนึงนะคะ
บ่อนี่เมื่อก่อนมันมีอยู่แล้วหรือพี่มาแล้วมาขุด
มาขุดเอาค่ะ
พี่มาขุด
ค่ะ แล้วก็เอาดินทั้งหมดในบ่อนี้มาถมตรงนี้หมดเลยค่ะ
มาถมตรงนี้
ไม่ได้เอาไปไหนเลยค่ะ
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายค่ะ
แสดงว่าพี่ขุดในบ่อนี้แล้วมาถมในพื้นที่ห้าไร่โดยเฉลี่ย
ใช่ค่ะ
เพราะพี่ออนบอกว่ามีสิบเอ็ดไร่เอ้ยขอโทษนะมีสิบห้าไร่ครึ่ง
ค่ะ
ปลูกข้าวโพดอยู่ประมาณสักสิบไร่
จ้ะ
แสดงว่าเป็นพื้นที่สวนมะขามเทศกับบ้านอยู่ประมาณห้าไร่
ค่ะ
ก็ขุดแล้วมาถมตรงนี้ทั้งหมด
จ้ะ
น้ำนี่แห้งไหมพี่ในช่วง
ไม่แห้งค่ะ
ไม่ไม่มีแห้งนะพี่นะ
จ้ะ
ผมขอเบอร์พี่ออนไว้ก่อนเดี๋ยวราคาผมยังไม่ได้พูดพี่ออนเบอร์อะไรเวลาคนติดต่อ
เอ่อ ศูนย์เก้าแปด
ครับ
เก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
หกสามหกสี่ ค่ะ
ครับผมอีกสักรอบครับพี่ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
เก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
หกสามหกสี่ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะพี่พี่เราเดินเราไปตรงนู้นกันเลยนะครับ คราวที่แล้วผมก็มาถ่ายทำกับพี่ไปแล้วรอบนึง
ค่ะ
ขออนุญาตพูดแต่คราวที่แล้วเนี่ยข้อมูลเราอาจจะไม่ชัดเจนก็คือตอนนั้นนะพี่ขายก็คืออ่าที่เราคุยกันคือจะขายแล้วก็ไปอยู่กับลูกแต่ไม่ได้พูดคนส่วนใหญ่ก็เอออย่าขายเลยอย่าขายเลยใช่ไหมพี่แต่เขาผมก็พลาดเองผมไม่ได้ถามพี่เรื่องหนี้สินไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็ขออนุญาตตรงๆนิดนึงจะได้ตรงจุดเลยนะพี่นะ
ค่ะ
โอ้โหมะขามเทศได้กี่ปีนะพี่นะ
เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปี
มะขามเทศอยู่ได้ประมาณ สามสิบ ปีแล้วค่ะ
อ๋อแต่นุ่งหน้านี้มันไม่มีฝัก
เดือนพฤศจิกานี่ก็เริ่มสอยได้แล้วค่ะ
มันจะออกช่อออกดอกช่วงไหนพี่
ช่วงเดือนตุลาค่ะ
อ๋อแสดงว่าอีกเดือนหนึ่งถึงจะออกนะพี่นะ
ค่ะ
เรามาถ่ายทำกันเดือนกันยา
จ้ะ
เอ่อ เดี๋ยวพี่พาไปเดินดูในบ้านนิดนึงอ่า
ได้ค่ะ
อยากจะเห็นภายในบ้านเรารู้แล้วล่ะเออ เมื่อกี้ขอโทษผมลืมเลย
เดี๋ยว ดูเขตตรงนี้สักนิดไหมคะ
อ่าได้ได้พี่ออนพาเลยฮะ
ค่ะ
พี่ออนเมื่อกี้ผมถามพี่ยังนะว่าน้ำท่วมปีห้าสี่ไหมผมถามยังนะ
อ๋อ ถาม เออยังค่ะ
ยังใช่ไหม
ปีห้าสี่น้ำท่วมค่ะ
โอ้ท่วมประมาณไหนพี่
ก็ ก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามว่าท่วมเยอะไหม มันก็ทั้งประเทศอะค่ะ
<laughs> ทั่วเลย
ทั่วเลยค่ะ
อ่าภาคกลางทั่วภาคกลางพี่ทั่วหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนอกจากปีห้าสี่ล่ะ
ค่ะ ก็ยังไม่เห็นท่วมนะคะ
พี่ออนไม่ได้ขายเพราะหนีน้ำท่วมนะพี่นะ
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าขายเพราะว่าเราเป็นหนี้อะค่ะ
ครับ
เราเป็นหนี้แล้วเศรษฐกิจไม่ดี เราดันไม่ไหวอะค่ะ
คือสู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหวค่ะ
ครับเนี่ยประมาณนี้พี่พอแล้วผมขออนุญาตไม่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  ไม่ให้เกียรติพี่ไม่ล้วงลึกลงไปอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเนี่ย บ่อนี้พี่เคยเห็นตอนน้ำแห้งสุดนี่มันประมาณไหนพี่
ก็จะเห็นชั้นล่างตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีอีกชั้นหนึ่งค่ะหัวเนี้ยค่ะ
อ๋อเป็นสองชั้นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ มันจะมีอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเห็นชั้นก็แสดงว่ามันแห้งลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ
น้ำเนี่ยพี่ มัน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 มาจากไหนอะ
มาจากมันเราเราขุดถึงตาน้ำด้วยอะค่ะ แล้วก็มาจากน้ำฝนด้วยอะค่ะ
อ๋อ น้ำฝนไม่ได้สูบอะไรเข้ามานะพี่นะ
ไม่ค่ะ
น้ำจากของเราเอง
ใช่ค่ะ
อ่านี่พี่ อ๋ออันนี้พี่ออนทำข้าวโพดข้าวโพดหนึ่งปีหนึ่งทำกี่รอบพี่
เนี่ยค่ะ ปีหนึ่งถ้าเกิดเราขึ้นน้ำก็ได้ทั้งปีอะค่ะ
ครับ
มันอยู่ที่ว่าเราจะขึ้นน้ำหรือเปล่า ถ้าเกิดเราทำตามธรรมชาติก็ปีละครั้งอะค่ะ
คำว่าขึ้นน้ำผมอนุญาตพี่ผมให้คนดูเขาเข้าใจกับเราด้วยคำว่าขึ้นน้ำแปลว่าอะไร
ถ้าเราวางสปริงเกอร์เราก็ปลูกได้ทั้งปีอะค่ะ
อ่าก็คือรดน้ำให้ทั่วถึง
ขึ้นน้ำ ใช่ค่ะ
อ่าเอาน้ำมาให้มันรดน้ำนะพูดง่ายๆนะครับ
แต่อันนี้หนูไม่ได้ทำแบบรดน้ำนะคะ หนูทำแบบธรรมชาติ ทำเฉพาะหน้าฝนนะคะ
อ๋อหน้าฝนก็ปีละรอบ
ปีละรอบค่ะ
มันกำไรเยอะไหมพี่
ก็แล้วแต่ราคาค่ะแต่ปีนี้
มันไม่แน่นอนนะพี่นะ
ค่ะ ปีนี้ราคาดีพอสมควรนะคะ
ครับผมอันนี้เก็บเกี่ยวเดือนไหนพี่
ค่ะ สิ้นเดือนนี้ก็เกี่ยวแล้วค่ะ
สิ้นเดือนเขาเผาไหมพี่ขออนุญาตถามอีกอย่างหนึ่ง
ก็บางคนเขาก็เผา บางคนเขาก็ไม่เผา เอาโรตารี่ตีเอาแล้วก็ไถกลบเพื่อเอาไว้ทำปุ๋ยค่ะ
อ๋อ ที่ผมถามงี้ไม่ใช่หรอกพี่เวลาคนซื้อบ้านเนี่ยบางคนเข้ามาจากคนเฒ่าคนแก่มาจากต่างจังหวัดเขาก็กลัวมลภาวะ
ค่ะ ค่ะ
กลัวแบบหนีควันหนีฝุ่นจากกรุงเทพมาเงี้ยพี่มาเจออีกนะ
ค่ะ
สุดเขตเรานู่นคือป่านู่นเลยพี่นะ
ค่ะ สุดเขตป่าเลยค่ะ
อ่า
ที่สุดเขตป่าเลยค่ะ
แล้วก็ไปข้างหลังนู่นเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
เท่าที่เห็นนั่นเลยค่ะ
พี่ พี่ออนในหลังคาแดงๆในวัดอะไรครับ
อันนั้นวัดหนองหญ้าค่ะ
วัดหนองหญ้า
ค่ะ
ชื่อเต็มๆนี้อย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
วัดหนองหญ้าลังกาค่ะ
วัดหนองหญ้าลังกา
ค่ะ ตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้าน
อ่า ครับ
แล้วก็เลยเลยจากตรงนั้นไปก็เป็นหมู่บ้านแล้วที่
หมู่บ้านมันเยอะครับพี่ออนแต่เพียงแต่ว่าผมไม่สามารถถ่ายทำให้เห็นได้เพราะว่าต้นไม้มันบัง
ค่ะ ค่ะ
อ่าต้นไม้มันบัง
แล้วก็ตังจากวัดที่หนูบอกนะ ตรงนั้นก็คือหมู่บ้าน
ครับผม
ไอ้หนูอยู่ตรงกลางเขาค่ะ
ครับ อย่างนี้คนที่จะสนใจนะดูที่พี่ออนนี่นัดล่วงหน้าแล้วพี่ออนก็อยู่แถวนี้เกือบทุกวันใช่ไหมพี่
อยู่ทุกวันค่ะ
อ๋อ ขายได้นี่ก็อย่างที่บอกกันนะส่วนหนึ่งก็ใช้หนี้ส่วนหนึ่งก็คือไปอยู่กับลูกไปอยู่กับญาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าไปอยู่ใกล้ๆเขาอะนะครับ
ค่ะ
ก็หมดทุกข์กันนะพี่เนาะ
ค่ะ อันนี้ข้างหลัง
โอ้
ข้างหลังก็เป็นต้นมะม่วง รอบๆบ้านก็จะเป็นกอกล้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าเป็นต้นมะม่วงมะม่วง
ค่ะ
อ่ะเราไปดูไฮไลท์สำคัญกันในบ้านนิดนึงพี่ขออนุญาตนิดนึงนะพี่นะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตไม่เข้าไปในห้องนะพี่นะ
ค่ะ
ดูแค่ ห้องรวมๆพอ
ค่ะ
ไอ้ไอ้ท่อฟ้าๆนี่พี่เอาไว้ทำไมครับขออนุญาตถาม
เมื่อก่อนทำ เมื่อก่อนทำ เอ่อ ข้าวโพดทำอ้อยอะค่ะ
อ๋อ ก็เลยเอาไว้ใช้
ก็เลยเอาเก็บไว้ใช้อะค่ะ
อ่า อันนี้ก็เป็นศาลาแล้วก็มีห้องอะไรต่างๆ
ค่ะ อันนี้เป็น
พี่ต้นพี่ออนต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
พี่ปลูกเองเลยหรือเปล่า
ต้นไม้ปลูกตั้งแต่เอาเป็นต้นไม้ล้อมอะค่ะ ตั้งแต่ปลูกบ้านเลยอะค่ะ
เขาเรียกไม้ล้อมใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ไม้ล้อม
อ่าโอ้โหต้นยันใหญ่มากพี่
เนี่ยประดู่ เป็นต้นรักฟ้าค่ะ แต่ว่าเนื้อก็คล้ายๆประดู่
เนี่ยนะ โอ้โหต้นใหญ่มากพี่
ประดู่ดำอะไรแบบนี้ คล้ายๆกันนะคะ
พี่พี่ออนบ้านของพี่นี่คือเป็นลักษณะบ้านทรงไทยประยุกต์นะพี่นะ
ค่ะ
ใช่ไม่มันไม่ใช่เชิงไทยซะทีเดียวอ่ะมันประยุกต์
ค่ะ
ก็คือข้างล่างเนี่ยเป็นใต้ถุน
ค่ะ
ก็คือคนโบราณหรือคนสมัยเก่าเขาจะปลูกยกสูงเพื่อให้มันหนีน้ำ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เอาไว้ให้แบบอากาศถ่ายเทได้
ค่ะ
ข้างบนพี่มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับพี่
สามห้องนอน
ครับ
หนึ่งห้องพระ แล้วก็สองห้องน้ำค่ะ
อ๋อ พี่ออนแล้วอันนั้นซุ้มอะไรอะพี่สีฟ้าฟ้าครับ
ไหนคะ อ๋อ เป็นซุ้มประตูเนี่ยค่ะ แบบข้างหน้าข้างหลังแบบนี้ค่ะ
อ๋อก็คือออกได้สองทาง
ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราจะเอาออกก็เอาออกได้ค่ะ
ครับก็คือง่ายๆเลยเราเข้าประตูหน้าอันนี้คือเข้าสวนเราอะเข้าไร่เรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าไปพี่ขออนุญาตพาดูบนบ้านนิดนึงนะครับขออนุญาตพี่อย่าว่าผมนะ
เชิญค่ะเชิญได้ ค่ะเชิญได้เลยจ้ะ
ละลาบละล้วงนิดนึงเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะพี่
ค่ะ
โอ้ฝ้าพี่นี่เขาเรียกอะไรนะ ไม้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ไม้ค่ะ แต่ว่ามัน มันหลายปีมันก็จะต้องมีแบบเสียหายไปบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ
พี่ออนที่แถวนี้เนี่ยสิบห้าไร่เนี่ยเขาขายกันประมาณไร่เท่าไหร่
ก็สองแสนกว่าบาท สามแสนไม่เกินนะคะ
อ่า ทั้งหมดนะพี่นะแถวนี้นะ
ค่ะ
อ่าพี่สร้างบ้านเมื่อปีปีอะไรพอจำได้ไหม
จำได้ว่าสิบกว่าปีแล้วค่ะ แต่จำไม่ได้ว่าพศอะไร
สิบ ครับหมดไปเยอะไหมพี่ตอนนั้นบ้านไม้อย่างนี้
สมัยสิบกว่าปีที่แล้วหนูรวมค่าแรงด้วยก็สี่ล้านกว่าบาทอะค่ะ
สี่ล้านกว่าบาท
ค่ะ
อันนี้ผมยังผมถามเบอร์พี่ไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้พูดเลยว่าหลังนี้ขายเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยถามพี่
ค่ะ สถานที่
โอ้โล่งเลยพี่นะ
ใช่ค่ะ
นี่เห็นบรรยากาศ วันนี้อากาศดีมากเลยฮะ นี่ ฝ้าก็เป็นไม้ผนังก็เป็นไม้
ค่ะ
ไม้อะไรบ้างนะพี่นะที่พี่พูดเมื่อกี้
ไม้แดง ไม้ประดู่ ไม้มะค่าอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผมอ่าเราเข้าสู่ภายในตัวบ้าน
ค่ะ
โอ้เงาแวบเลยพี่
ค่ะ
พี่ออนอันนี้พื้นเนี่ย ที่เป็นเงาเพราะว่าอะไรพี่
เราเอาชะแลกทาค่ะ ทาสีแล้วก็เอาชะแลกลง
แต่ข้างนอกพี่ไม่ได้ทาใช่ไหม
ไม่ อ๋อทำเหมือนกันหมดค่ะ แต่ทีเนี้ยเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ
มัน มันโดนแดดโดนฝน
มันโดนแดดโดนฝนมันก็จะจางไปอะค่ะ
อ่าแต่ข้างในเนี่ยมันไม่โดนแดดไม่โดนฝน
ไม่โดนค่ะ
ครับก็เลยโอเคสวยเลย
เราสามารถทำใหม่ขัดแล้วก็ทาสีใหม่มันก็จะใหม่เหมือนเดิมอะค่ะ
โอ้โหพี่ มันเหมือนมันเหมือนน็อกดาวน์แต่ไม่ใช่น็อกดาวน์นะพี่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าโอ้โหเงาแวบเลยพี่คนที่ชอบบ้านไม้นี่ชอบเลยเฮ้ยอันนี้รูปอะไรครับพี่ครับ
ชอบค่ะ รูปบ้านที่ปลูกใหม่อะค่ะ ตอนเสร็จใหม่ๆเลยอะ
เนี่ยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม้ล้อมยังเห็นต้นเล็กๆอยู่เลยนี่พี่
ใช่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะพี่นะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
บ้านเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมซุ้มยังอยู่เลยพี่
ยังอยู่ค่ะ
แต่ทำไมบ้านหลังนั้นสีคนละสีละพี่
อ๋อ เปลี่ยนสีเขาค่ะ
ทาสีใหม่เหรอพี่อ๋อเมื่อกี้ที่พี่ออนบอกว่ามีสามห้องนอน
ทาสีใหม่ค่ะ ค่ะ
สามห้องนอนนับยังไงพี่
อันนี้หนึ่งห้องพระค่ะ อันนี้ห้องพระ
ขอขอขออนุญาตไม่เข้าพี่อ่านี่หนึ่งห้องพระ
ค่ะอันนี้ห้องพระค่ะ อันนี้ห้องนอน
ห้องนอน
ค่ะ อันนู้นก็ห้องนอน
ห้องนอนอ่า
มีห้องนอนข้างหลังอีกอะค่ะ เป็นห้องใหญ่
มีอีกใช่ไหมพี่
มีค่ะ
และอันนู้นเป็นระเบียงใช่ไหม
ใช่ค่ะเดินดูได้ค่ะ
พี่พี่ออนพาชมนิดนึงครับ
ได้ค่ะ
ผมขออนุญาตถามราคาพี่เลยหมดนี่พี่ขายเท่าไหร่ครับพี่ออนครับ
อืม ขายหมดเนี่ย
ครับ
เก้าล้านค่ะ
เก้าล้าน
ค่ะ
พี่คิดว่ามันถูกมันแพงไปไหม
ก็ หนูก็ว่าราคามันไม่แพงนะคะ ราคามันอยู่ที่ความพอดีอะค่ะ
เก้าล้านนี่พี่ออนเอามาจากที่ดินเนี่ยสิบห้าไร่
เพราะว่า ใช่ค่ะ
สิบห้าไร่เนี่ยตีไว้ไร่หนึ่งสามแสนได้ไหมพี่
ก็ประมาณนั้นค่ะ
สามแสนสิบห้าไร่ก็สี่ล้านห้า
ค่ะ
อ่าแล้วบ้านนี่พี่ปลูกสี่ล้านห้า
ค่ะ
ก็รวมเป็นเก้าล้าน
ค่ะ
มันจะมีคำถามแน่นอนพี่เราทำคลิปว่าเอ้าบ้านเนี่ยปลูกสิบกว่าปีเคยปลูกสี่ล้านห้าแล้วไม่คิดค่าเสื่อมไม่คิดค่าโทรมเลยเหรอขายเท่านี้
ไม่คิดค่ะ เพราะว่าเราก็คิดซะว่าเราอยู่ด้วยอะค่ะ
อ่าฮะคือเราอยู่เราพัฒนาของเราไปเรื่อยเดี๋ยวคนดูสองแง่สองงามไงพี่เอ้าอยู่แล้วทำไมมันขึ้นมันไม่ลดล่ะก็คือพี่ต้องมีมาปลูกต้นไม้พี่จะต้องมีมาทำนู่นทำนี่อีกเยอะอ่าพี่ออนจะต้องมีขุดบ่อมาถมนู่นถมดินอะไรเยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
อ่าแล้วอะไรอีกหลายๆอย่างอ๋ออันนั้นที่ที่อ่าสีมันเปลี่ยนใช่ไหมพี่
ค่ะ
อ่าที่ตอนนั้นมันสีครีมๆใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนสี
โอ้ในรูป ไม้ล้อมต้นนั้นมันยังต้นเล็กๆอยู่เลยพี่
จ้ะ
โอ้บรรยากาศถือว่าใช้ได้นะพี่นะ
ค่ะ เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับเอ่อครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่
แล้วก็คนที่มีอายุ
ครับ
ยิ่งดีใหญ่ เพราะว่าอากาศดีมากที่เนี่ยค่ะเช้ามาเย็นมา
แต่ แต่ถ้าพี่มั่นใจว่าเขาไม่เผาอ้อยไม่เผาข้าวโพดแล้วไม่ไม่ไม่มีควันมันก็ดีนะพี่นะ
ค่ะ
พี่พี่ที่อยู่ตรงนี้พี่ผมถามตรงๆเลยพี่มีมีฝุ่นมีควันมากวนไหม
อืม มันอยู่ห่างพื้นที่เขาอะ ก็แทบจะไม่มีนะคะ
คือมันอดไม่ได้ที่จะไม่เผา
ใช่ แต่ว่าบางแปลงเขาก็มีอะค่ะ
อ่า
บางแปลงที่เขาแบบทุนน้อยๆ เขาก็ไม่ตี แล้วเขาก็เผาเอาบ้าง
ครับ
มันก็มีอะค่ะ
ครับมันอดไม่ได้นะพี่นะ
อดไม่ได้ค่ะ
อ่าพี่ออนเดี๋ยวพาดูข้างในอีกนิดนึงเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามไม่พูดแบบโลกสวยอะว่าไม่มีไม่มีมันมีแต่เพียงแต่ว่ามันจะรบกวนหรือเปล่ามันจะเยอะไหมแค่นั้นเอง
ค่ะ มันไม่เยอะค่ะ
ครับ
มันก็มีบ้างแต่ก็ไม่ได้มากมายถึงขนาด อยู่ไม่ได้อะค่ะ
ครับผมในสไตล์บ้านไม้มันจะสีอึมครึมอย่างนี้นะพี่นะมันจะไม่แบบบ้านปูนทาสีฟ้าสีชมพูเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ อันนี้เป็นสีโอ๊กอะค่ะ
ครับมันจะมีข้างหลังไปอีกแต่ไม่ต้องดูแล้วมั้งพี่นะพี่เก็บของไม่อยากจะเข้าไปมีห้องใหญ่อีกหลายห้อง
ค่ะ ค่ะ ข้างข้างหลังมันจะเป็นห้องใหญ่อีกค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ลงทางนู้นได้
ได้ค่ะ
อ่าขออนุญาตไม่ไปดีกว่าพี่ผมเห็นพี่เก็บของแล้วให้ให้ให้เกียรติพี่
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปเราลงไปข้างล่างกันครับพี่ครับ
ได้ค่ะ
โอ้ผมผมชอบไม้อ่ะ
ค่ะ
มันดูแล้วมันคลาสสิกมันดูแล้วสบายตานะพี่นะ
ค่ะ
อ่าสิบห้าไร่ครึ่งขายในราคาเก้าล้านสองโฉนด
ค่ะ
ห้าไร่กว่าๆแล้วกัน
ค่ะ
อ่าห้าไร่เป๊ะนะพี่นะ
ค่ะ
หนึ่งโฉนดแล้วก็สิบไร่กว่า
ค่ะ
อ่าอีกหนึ่งโฉนดผมผมอาจจะพูดสลับกันนิดนึงนะพี่นะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
อ่าเนี่ยก็ลองดูสำหรับคนที่ชอบนะครับ
ค่ะ
โอ้ถ้าผมเชื่อว่าพี่แต่งขนาดนี้หรือพี่ทำมากระมือขนาดนี้ถ้าพี่ไม่เป็นหนี้พี่คงไม่ขายนะ
ไม่ขายค่ะ เป็นหนี้ถึงได้ขายค่ะ
มันมีความจำเป็นครับ
มีความจำเป็นที่จะต้องขายค่ะ
ครับผมผมไม่ถามพี่ด้วยว่าพี่เป็นหนี้เท่าไหร่ <laughs> รู้ว่าเป็นหนี้พอละเราจะไม่เราให้เกียรติกันเราจะไม่อะไรตรงนั้นนะฮะความจำเป็นของเราเหตุผลคนเรามันต่างกันครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะพี่พาผมไปตรงแค่ต้นไม้ล้อมนี่ก็พอแล้วครับพี่
ค่ะ
แถวนี้ฝนตกบ่อยไหมพี่
ก็บ่อยนะคะ
มีอะไรน่ากลัวบ้างไหมแถวนี้
ไม่มีหรอกค่ะ
อ่าผมถามแทนคนดูคนดูส่วนใหญ่กลัวหนึ่งน้ำท่วมห้าสี่ยังไงก็ท่วม
ค่ะ
อ่าหนีไม่พ้นเราเอาความจริงมาคุย
ค่ะ
แล้วก็เผาเนี่ยอันนี้เขาใช้รถเกี่ยวใช่ไหมพี่
ใช้รถเกี่ยวค่ะ
เขาเรียกอะไรรถเขาแถบเขาเรียกอะไรนะแลบผมเรียกไม่ถูกภาษา <laughs> มีหลายภาษาอะไรที่
ก็เป็นรถเกี่ยวข้าวโพดอะค่ะ
อ่ารถเกี่ยวเพราะไม่ได้ไม่ค่อยได้เผา
ค่ะ
อ่าควันไม่ค่อยมีมีบ้างแต่เราก็ไม่ได้อะไรมากนะต้องต้องบอกอย่างนี้หรือให้มาหาข้อมูลจากคนในพื้นที่ได้ถ้าเกิดไม่เชื่อเรื่องการเผา
ค่ะ ได้ ค่ะ
มันอดไม่ได้หรอกพี่
มันอดไม่ได้หรอกค่ะ บางทีเขาก็เผา แต่ว่าเขาก็จะดูว่าเวลาเผาลมไปทางไหนอะค่ะ
ครับแล้วก็โรงพยาบาลไม่ไกลมากตลาดแล้วพี่ไปที่ตาคีเลยเหรอ
ตลาดที่ช่องแคนี่ก็มีค่ะ
ช่องแคแถวนี้นะพี่นะ
ค่ะตลาดเช้ามีทุกเช้าค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะมีตลาดนัด เอ่อ วัน วันศุกร์กับวันอังคาร สองวันเป็นตลาดนัดใหญ่ค่ะ
ครับพี่โจรขโมยแล้วครับพี่
ตั้งแต่อยู่มาไม่มีนะคะ
ไม่มีนะครับ
ไม่เคยเจอนะคะ เพราะว่าคนแถวนี้เขาก็อัธยาศัยดีกันทุกคน
ถึงแม้พี่จะไม่คนไม่ใช่คนกำเนิดในพื้นที่พูดง่ายต่างถิ่นมาอยู่แต่ก็ไม่มีอะไร
ค่ะ ไม่มีค่ะ
อ่าอ่ะผมขอเบอร์พี่ออยสักรอบครับพี่ครับ
ศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
หกสามหกสี่ ค่ะ
อ่าใครสนใจก็โทรมาราคานี่มันลดได้มั้งพี่ไหมพี่
ก็ลดได้ค่ะ
ขอให้มาชมที่นี่ดีกว่า
มาชมแล้วก็มาคุยกันที่นี่ได้เลยค่ะ
อ่าขออนุญาตพี่คือไม่ต่อรองทางโทรศัพท์นะพี่เนาะ
ค่ะ
มันเนี้ยมันไม่จบอ่ะขออนุญาตมาที่นี่ใครชอบแล้วต่อรองต่อรองเสร็จปุ๊บวางเงินวางมัดจำอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่พี่
มันไม่ ค่ะ
แล้วก็นัดโอนกัน
ค่ะ
นะพี่ราคานี้เป็นราคาพี่ออนเลยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพี่ขายอยู่เจ็ดล้านแล้วผมมาเทิร์นทำให้ราคาพี่สูงนะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปต่อพี่เขาเป็นราคาพี่เขาโดยตรงเลยอ่ะโอเคผมก็ไม่มีอะไรนะบรรยากาศสวยๆอย่างนี้ก็ขออวยพรให้พี่ออนได้ขายได้ไวๆนะครับอ่าคนซื้อก็อ่าช่วยกันท่านก็ได้ที่สวยๆงามๆไปแล้วก็พี่ออนก็ได้เงินไปอะไรหลายๆอย่างไปเคลียร์อดีตเดินหน้าอนาคตนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเควันนี้ผมบอยสิรินาราชกับพี่ออนขอขอบคุณทุกท่านมากขอให้พี่ออนขายได้ไวๆนะครับอ่าใครสนใจก็ลองโทรมาคุยดูแล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ